ครับพี่น้องครับนี่ก็คือแหนแดงนะครับนี่ครับ ก็เป็นถือได้ว่าแหนแดงเนี่ยครับเป็นพืชตระกูลเฟิร์นครับพี่น้องนี่ครับเห็ดเป็น อาชีพ เพราะว่าตอนนี้นิยมมากนะครับเพื่อนๆ เราก็อาจจะใช้มูลวัวนะครับ พอคลุกๆแล้วก็หว่านลงไปเพื่อเป็น อาหารของแหนแดงได้ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับมื้อนี้พาเพื่อนๆพี่น้องมาเพาะขยายพันธุ์แหนแดงนะครับ ซึ่งปัจจุบันแหนแดงนะครับเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ต้องการของท้องตลาดสูงแห้งนะครับ พี่น้องก็เลยทำการ จะเพาะขยายพันธุ์เพื่อจำหน่ายนะครับ เป็นช่องทางในการประกอบอาชีพนะครับแหนแดงคืออะไรนะครับแหนแดงก็คือเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับ พี่น้อง ก็ การขยายพันธุ์โดยการแตกกิ่งก้านออกนะครับ เป็นแขนงแล้วก็แตกออกนะครับ ซึ่งการขยายพันธุ์ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ภายในเวลา 7-15 วันนะครับ ก็ขยายพันธุ์ได้เยอะมากนะครับ แหนแดงนะครับ ถือว่าเป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับ พี่น้องเป็นพืชที่มีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับ อยู่ตรงบริเวณที่มันเป็นโพรงของก้านใบนะครับ ซึ่งตัวแหนแดงเนี่ยครับจะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินทำหน้าที่ในการตรึงก๊าซไนโตรเจนในอากาศนะครับ เข้ามาสะสมอยู่ในตัวแหนแดงนะครับ ตัวในตัวของ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่อยู่ในแหนแดงนะครับทำให้สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับ มีปริมาณไนโตรเจนสูงนะครับ ซึ่งสามารถที่ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการนำไปใช้เป็นพืช สดนะครับ โดยเช่นเกษตรกรก็จะ ใช้ในการเอาไปหว่านในนาข้าวแล้วก็ไถกบ นะครับ ตัวแหนแดงนี่ก็คือจะใช้เป็นปุ๋ยพืชสดสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการทำ พืชผักชีวภาพนะครับ พืชผักอินทรีย์นะครับ ที่ไม่ใช้สารเคมีก็จะเป็นส่งผลดีนะครับ แล้วก็แหนแดงยังใช้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้เป็นอาหารสัตว์ อย่างเช่นนำไปใช้ในการเลี้ยงปลานะครับ ปลานิลนะครับ ปลาตะเพียน ปลาดุกนะครับ ปลาที่กินพืชเป็นอาหาร หรือสามารถใช้ในการผสมเป็นส่วนผสมของอาหารนะครับ ให้เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับ ตัวแหนแดงนะครับก็จะมีประโยชน์นะครับค่อนข้างสูงนะครับนี่ครับ โลนึงนะครับที่ขายในท้องตลาดนะครับ ก็จะมีอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 30 บาท เราสามารถที่จะเพาะแหนแดงแล้วก็นำไปขายทาง Facebook ทาง LINE หรือมีพ่อค้ามารับซื้อนะครับ นี่ก็คือช่องทางหนึ่งอีก ช่องทางหนึ่งในการประกอบอาชีพนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาทำการเพาะขยายพันธุ์แหนแดงนะครับ โดยวิธีการเลี้ยงในกระชังบกแล้วก็ในบ่อดินนะครับ ตามมาเลยครับเพื่อนๆครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็คือแหนแดงนะครับนี่ครับ ก็เป็นถือได้ว่าแหนแดงเนี่ยครับเป็นพืชตระกูลเฟิร์นครับพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นพืช ตระกูลเฟิร์นนะครับแล้วก็เป็นพืชที่สามารถ นะครับใช้เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ นี่ครับ เพราะว่าแหนแดงเนี่ยครับ กรมส่งเสริมวิชาการทางการเกษตรเนี่ยครับเขาจะส่งเสริมให้ ใช้แหนแดงนะครับเป็นปุ๋ยพืชสดครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยพืชสดเพราะว่าแหนแดงนี่ครับเขาจะมี ประโยชน์ก็คือในโพรงของแหนแดงนะครับที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับพี่น้อง เนี่ยครับบริเวณโพรงใต้ใบเนี่ยครับเนี่ยครับ มันจะเป็นโพรงนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเขาสามารถที่จะตรึงก๊าซไนโตรเจนเพราะว่าเขาจะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับ อยู่ในโพรงเขาเนี่ยครับ ทำหน้าที่ในการตรึงก๊าซไนโตรเจนนะครับทำให้แหนแดงก็จะมีไนโตรเจนสะสมอยู่ในตัวนี้ซึ่งไนโตรเจนเนี่ยก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการ สร้างโปรตีนนะครับนี่ครับ สร้างโปรตีนก็คือทำให้เป็นปุ๋ยพืชสดนั่นเองนะครับ ใช้ประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้างแหนแดงก็คือเช่นในนาข้าวนะครับใช้เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับนำแหนแดงมาประมาณ50กิโลเนี่ยก็คือหว่านในนาข้าวแล้วก็ไถกลบก็จะกลายเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้ทดแทนในเรื่องของ พืชตระกูลถั่วซึ่งสามารถตรึงก๊าซไนโตรเจนได้เช่นกันนะครับพี่น้อง แล้วก็แหนแดงนี่ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเป็นอาหารสัตว์นะครับ เป็นอาหารสัตว์ก็คือใช้เลี้ยงปลาอย่างเช่นใส่เลี้ยงปลานิลนะครับปลาดุกนะครับปลานิลปลาดุกปลาตะเพียนพืชที่กิน ผักนะครับกินพืชผักเป็นอาหารก็สามารถเลี้ยงได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับพี่น้อง มีโปรตีนสูงแล้วก็ในตัวแหนแดงเนี่ยครับ ก็จะสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับขยายพันธุ์ได้ง่าย ก็กระจายได้รวดเร็วนะครับ ตัวนี้ก็คือกรมส่งเสริมวิชาการเกษตรเขาก็จะแนะนำให้ ใช้ในการเลี้ยง นะครับเลี้ยงปลาทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเนี่ยก็จะมีแหนแดงอยู่2ประเภทก็คือแหนแดงพันธุ์พื้นบ้านซึ่งจะมีลักษณะเป็น รูป ประมาณ เหลี่ยมๆนะครับเป็นสามเหลี่ยม นะครับใบบางๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นพันธุ์ไมโครฟิล่านะครับเป็น พันธุ์ที่กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ปรับปรุงพันธุ์ทำให้มันมีขนาดที่หนาขึ้นนะครับขยายพันธุ์เร็วเห็นไหมครับนี่ครับ พันธุ์ไมโครฟิล่านะครับพี่น้อง แหนแดงพันธุ์ไมโครฟิล่าวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำการขยายพันธุ์ซึ่งตัวแหนแดงไมโครฟิล่าหรือแหนแดงพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับวันนี้ก็คือจะ ขยายพันธุ์โดยใช้ เลี้ยงในบ่อดินนะครับพี่น้อง เลี้ยงในบ่อดินนี่ครับ อีกบ่อถัดไปผมจะเลี้ยงกบนะครับตอนนี้ผมจะทำการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ แหนแดงนะครับในบ่อดินเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแล้วก็ได้ลองเอาไปเห็ดเป็น อาชีพ เพราะว่าตอนนี้นิยมมากนะครับเพื่อนๆ โลหนึ่งเนี่ยครับเพื่อนๆขายโลละ30 บาทเลยครับพี่น้อง เนี่ยเราก็จะมีอาชีพนะครับ ประมาณ 15 วันมันก็ขยายเต็มบ่อแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับก็หว่านลงไปเลยนะครับ ก็จะให้ปุ๋ยอย่างเช่นใช้มูลวัวมูลควายนะครับ เนี่ย ก็ละลายในใบบ่อ เขาก็จะโตเร็วมากนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นแหนแดงนะครับ พันธุ์ไมโครฟิลล่านะครับนี่ครับ จะโตเร็วมากนะครับ ก็ใส่ลงไป ตัวนี้เลี้ยงผมก็จะเปิดน้ำนะครับ บ่อด้านนู้นจะเลี้ยงกบ ตัวนี้จะเพาะขยายพันธุ์แหนแดงก่อนนะครับ ก็จะทำเป็นอาชีพเสริมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่เฮ็ดเป็นอาชีพได้นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะแพ็คขายส่งเทิงเคอรี่นะครับแฟร์ ได้นะครับ แพ็คกล่องเนี่ยครับส่ง ก็3 โล โลละ30 บาทนะครับ เพื่อนๆเนี่ย ก็ใส่แบบนี้นะครับ เป็นอาหารของปลา นะครับ อาหารของปลาดุก อาหารของไก่ได้นะครับคลุกเคล้ากับผสมกับอาหาร มันก็จะมีตัวในเรื่องของวิตามินซีด้วยนะครับ ได้รับคลอโรฟิลนะครับ มันมีคลอโรฟิลสารสีเขียว แล้วก็จะมีในเรื่องของไนโตรเจน แล้วก็โปรตีน นะครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิง การ เพาะขยายพันธุ์แหนแดง นะครับ นี่ครับ แหนแดงก็จะเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพอีกช่องทางหนึ่งตอนนี้กำลังเติมน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ เติมน้ำนะครับ เติมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะใส่เต็มบ่อเลยนะครับ ตัวนี้เลี้ยงโดย วิธีบ่อดินนะครับ เพาะเลี้ยงโดยใช้วิธี บ่อดินนะครับ ก็เติมน้ำครับพี่น้อง เติมลงไปเลยนะครับ นี่ก็บ่อนี้จะใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ครึ่งกิโล ใส่ลงไปเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ยังไม่ต้องใส่มูลวัวนะครับ ก็เขาจะมีบ่อแรกๆนี่คือเขาจะมีปุ๋ยอยู่นะครับ ปุ๋ยธรรมชาติ ก็หว่านลงไปแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นอาหารปลาได้ เราก็จะสร้างแหล่งอาหารของปลา นะครับ พี่น้อง สร้างแหล่งอาหารของปลาได้นะครับ มันจะโตเร็วมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับแหนแดง เป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะครับ สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นแหนแดงเหมือนกันนะครับ เลี้ยงโดยกระชังบกครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เลี้ยงง่ายๆมากๆเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะพามาดูการเพาะขยายพันธุ์แหนแดงแค่เอามาใส่แล้วก็ เติมน้ำนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆง่ายนิดเดียวเอง ก็หว่านแหนแดงนะครับลงไปในบ่อเลยนะครับนี่ครับ เราก็อาจจะใช้มูลวัวนะครับ พอคลุกๆแล้วก็หว่านลงไปเพื่อเป็น อาหารของแหนแดงได้นะครับว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายแห้งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับก็คือ ดูดน้ำแล้วก็ เอามาใส่ได้น้ำที่ใช้นะครับสามารถใช้ได้เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำบ่อก็ได้นะครับนี่ครับ ก็สระไปประมาณนี้นะครับ แล้วประมาณ14 วันนะครับก็จะเต็มบ่อ ก็จะหวานแบบนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวมันก็จะออกมาเต็มหนาเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเพาะ แหนแดงนะครับ นี่ครับ ก็คือจะเพาะเพื่อเป็นอาหารปลานะครับ เราเลี้ยงปลากินพืชนะครับปลาดุกก็กินนะครับปลาดุกปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ก็ใช้แหนแดงในการเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ หรือผสมกับหัวอาหารให้ไก่กินไก่เป็ดกินก็ มีโปรตีนนะครับแหนแดงก็จะมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับ ก็จะหว่านแบบนี้นะครับ ผมเลี้ยงโดยใช้กระชังบกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปรับกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นกระชังบก ความยาวของกระชังก็คือ3 คูณ 4.5 เมตรนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้โดยวิธีการเลี้ยงในนาข้าวนะครับเลี้ยงในบ่อดินหรือกระชังบก หรือเลี้ยงในกะละมังนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดมีความต้องการมากนะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับในเรื่องของการทำเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับเอาไปหมักนะครับก็จะทำให้ เป็นปุ๋ยพืชสดเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับนี่ประชาชนนะครับ ผู้บริโภคสนใจ เน้นในเรื่องของ พืชชีวภาพนะครับก็จะสามารถที่จะ เพาะเลี้ยง เป็น ปุ๋ยได้นะครับหรือจะเป็นอาหารสัตว์เนี่ยครับ ก็ ปัจจุบันก็มีการจำหน่ายทาง Facebook นะครับ LINE Instagram ได้นะครับ ก็ส่งไปรษณีย์ได้นะครับวันนี้ก็จะทำการเพาะเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายนะครับเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพอีกช่องทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแหงนแดงเนี่ยครับเป็นพืชที่สามารถตรึงก๊าซไนโตรเจนในอากาศได้นะครับ เพราะว่าในแหนแดงเนี่ยเขาจะมี สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินชนิดหนึ่งที่สามารถ ตรึงก๊าซไนโตรเจนได้นะครับ บริเวณที่มันเป็นโพรงๆมันนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับเนี่ยครับ บริเวณที่มันเป็นโพรงๆเนี่ยครับก็จะเป็นที่อยู่ของสาหร่ายสีเขียวน้ำเงินแกมน้ำเงินนะครับ ก็สามารถตรึงก๊าซไนโตรเจนที่มีในอากาศได้ทำให้ มาสะสมอยู่ในรูปของ ตัวแหนแดงนะครับทำให้แหนแดงนะครับ ก็จะมีเป็นปุ๋ยได้นะครับ เป็นปุ๋ยพืชสดได้เป็นอย่างดี นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ